إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับช่วงที่2กับยาตีมรับอรุณฟัจรุนอิสลามฟัจรุนคอยนะครับวันนี้มีพี่น้องหลายท่านเลยนะครับรับชมทาง
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Facebook Live ครับอาจารย์ครับอัลฮัมดุลิลละห์เลย
ครับผม ที่ไม่ได้เปิดนะ
<laughs> ครับเนี่ย หลายท่านนะ
มีอิหม่ามนิวัฒน์นะครับ
มี โอ้ครับผม
อิหม่ามนิวัฒน์นะเข้ามารับชมอุ้ยทักทายหลายคนเลย
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์
ขออนุญาตนะครับ คุณสุมนทราบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้ะ
แล้วก็คุณ น้องละ รุนเต
อ๋อหลนเตที่นะ
บิงซูนมหกของ 19
โอ้ อร่อยมากนะครับไปทำรายการมาละนะครับนะไปทำรายการ2อาร์มอร่อยอาหารอร่อยมากครับ
ครับอันนี้เขามีหลายสาขานะ
ครับ ครับผมที่
ที่อาจารย์ไปคือของ19 นะ
คลอง 19นะครับคลอง19
คุณสุมนทราบอกว่า อัลฮัมดุลิลละห์ อาจารย์เปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ใช่เลยชีวิตคนเราก็เหมือนกับต้นไม้
ครับผม
นะ
ครับผมดีเลย
ต่อมาคุณ ปน
พานุพงษ์ใช่ไหม
จ้ะบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
อ๋อ อันนี้หลานรักเลยนะครับคนนี้ติดตามนะครับขอดุอานะลูกนะ นี่ติดตามประจำเลยนะครับ
อ๋อจากภูเก็ตนะครับชัดเจน
ภูเก็ตชัดเจนมากเลยนะครับ
ถามว่าเสียงทำไมมันค้างจัง
อ๋อช่วงกลางๆใช่ไหมลูกอ๋อขอบคุณมากนี่แหละแจ้งไขแถลงมานะครับดีมากเลย
ได้ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยว
ครับ
ดูให้นะครับ
ครับก็มีบางซอและนะครับฟาริดานะครับอบูมุฟตีเขานี่แหละมุฮัมมัดซอและครับสลามอะลัยกุมครับบางนะครับเราส่งตอบแทนความดีริสกีเพิ่มพูนอันนี้คือ พี่ชายของ คุณป้าไลลา นะไลลาเราเนี่ยไลลาฟาริดานี่แหละครับนะบางมุฮัมมัดนะครับบางซอและนะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับรับชมอยู่นะครับแล้วก็นะครับที่คู่ขวาคู่ซ้ายที่ไหนที่มีเรื่องราวของน้ำนะครับก็รายงานบอกกันได้นะครับจะได้บอกกับพี่น้องของเรานะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับติดตามรับชมอาจารย์ครับเรื่องราว
ครับ
มันมีอาหารหวานข้าวนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขอแบ่งอันหนึ่ง
เขาแบ่งกันมีอะไรหลายอย่างเนี่ยยาตีมก็นี่แหละดิ้นรน <laughs> ดิ้นกันนะครับช่วยกัน
ยาตีมคิทเช่น
นี่แหละครับ
ขายอาหารชุดออนไลน์
ครับผม
เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือยาตีมทีวีเปิดรับออเดอร์จนกระทั่งถึงวันพฤหัสบดีที่15 กันยายนนี้
ครับผม ครับผม ครับเปียปิดรับออเดอร์วันพฤหัสนะครับ
ปิดรับออเดอร์นะวันพฤหัส
ครับวันที่ 15 กันยายนนี่แหละ
เราจะได้สรุปกันว่าต้องทำ
เท่าไหร่อะไร
กี่ชุดยังไง
นะครับ
และก็เราจะทำการจัดส่งวันศุกร์
ครับ ครับผม
นะวันศุกร์ที่16กันยา
ครับผม
นะครับเวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป
จ้ะอัลฮัม
พี่น้องไม่ต้องรอกินตอนเช้านะ ตอนเช้า
ครับตอนเช้าก็
ตอนเช้า
ทานอะไรเบาๆไป
เบาๆก่อน
แล้วก็นะครับ
เป็นเย็นๆนะเป็นมื้อเย็นแล้วกัน
จ้ะโอ้อร่อยมากอาจารย์มีหลายอย่าง
นะ ครบเซตเลยเนี่ยอาจารย์มีอะไรบ้างนะมีต้มแซ่บ
ครับผม ต้มแซ่บเนื้อเอ็นแก้ว
เนื้อเอ็นแก้ว
อร่อยเอ็นแก้วเอ็นแก้วก็คือช่วงของช่วงขาของวัว
เอ็นแก้วนี่คืออะไรอาจารย์ อ๋อตรงที่
เอามาตุ๋นไงเอามาตุ๋น
มันจะกรุบกรุบสิ
ใช่ครับอร่อยมากเรียกเอ็นแก้วนะครับเนื้ออร่อย
เนื้อเอ็นแก้วซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่พิเศษมากนะ
ครับเอ็นแก้ว พิเศษนะครับไปทำต้มแซ่บจะอร่อยนะครับประมาณนี้เลย
ต่อมาก็จะเป็นแกงใบชะพ
โอู
หอ้ยขม
หอยขมนี่เป็น
อันนี้ถ้าเป็นคนต้องคนไอ้นี่นะเก่าๆเลยนะ
สูตรโบราณสูตรโบราณเก่าๆ <laughs> อย่างผมเนี่ยผมชอบมาก
ชอบเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
แต่ผมว่ากินไม่ค่อยเป็นเอ๊ะแล้วหอยขมนั่นกินยังไงอาจารย์
เนะ หอยขมก็เดี๋ยวนี้เขาจะตัดช่วงขอโทษช่วงก้นช่วงตูดมันอะช่วงท้ายมันอะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีจุ๊บได้เลยประมาณ
ดูดเหรอ
นาโดดอร่อยมันจะคลุกคลิกพร้อมกับน้ำกะทิไง
คือถ้าเป็นหอยปกติ
ครับผม
ถ้าเป็นหอยแครงเนี่ยก็ต้องแกะเปลือกใช่ไหมเล็บไม่มีนี่เล็บฉีกหมดนะ
ก็แกะ ครับ ครับผม
<chuckles> แล้วถ้าเป็นหอยแมงภู่เนี่ยมันเปิดง่ายสุด
<laughs> ใช่ใช่ ยังเปิดง่ายนะครับแต่หอยขมเนี่ยนะครับก็ใช้จุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บแล้วก็จะมีคละเคล้าด้วยกับ
แต่หอยเนี่ยมันเปิดยังไง จุ๊บเอา ดูดเอา
น้ำแกงจะอร่อยมาก
อ๋อมันในนั้นมันชุ่มน้ำแกงแล้ว
ชุ่มน้ำแกงแล้วมาจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวบางทีเราก็ใช้ไม้
อ๋อ
<laughs> อะไรนะไม้จิ้ม
ไม้จิ้มฟันอะนะ
อ่ะจิ้มขึ้นมาแต่จุ๊บมันจะได้อารมณ์กว่า
อ๋อเนี่ย
<laughs> ประมาณว่าอร่อยมากนะครับอันนี้คุณทีมงานคุณซูไบดาเนี่ยแหละนะครับน้องๆเขาช่วยกันทำเลยนะครับ
อ๋อ เออ คืออันนี้แบบสมมติในบ้านเนี่ยมีโต๊ะอยู่กีกีอยู่เนี่ยแกงเนี่ย
ครับ ได้เลยจ้ะ
นะไอ้วัยรุ่นก็ต้มแซ่บไป
แต่ต้อง ต้มแซ่บไปนะครับตอนนี้ต้องดูฟันปลอมด้วย
นะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs> แต่ว่าเราประมาณนี้แต่ว่าอร่อยอร่อยครับหาทานยากมากนะครับ
คราวนี้อาจารย์บางคนเนี่ยเขาเรียกว่า
ใบชะพลู
เขาเรียกนะท้องไส้ไม่ค่อยด
คีรับผม
จะไปกินหนักๆก็มีข้าวต้มปลากระพง
มีเด้ โอ้อันนี้อร่อยมากเลยนะครับปลากระพง
หรือ ทะเล
กระพงปลากระพง
นี่เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าจะเป็นเอาเป็นปลากระพง
จะเป็น ปลากระพงไหมหรือจะเป็นข้าวต้มทะเล
หรือเป็นทะเล
ก็รวมด้วยกับกุ้งหอยปูปลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มีเมนูกระซิบบอกกัน
แล้วก็อาจารย์บางทีแบบเบื่อแบบอยากไปแบบไทยๆมาละ
ครับผม
อยากจะไปลิ้มลองแบบของต่างชาติหน่อย
อาชา อะไรฮะอะไรยะโตเดีย butter chicken masala บยะอะไร อินเดียเซอะไรดีโบราณบยะ
แล้วก็มีโรตีอันหนึ่ง
อันนี้ อันนี้โรตีนาน
ซึ่งผมบอกว่าเลยว่าอันนี้ต้องอดทน เพราะมันนาน
ครับผม นาน <laughs> นานมาก
<chuckles> เกี่ยวปะเนี่ย
เออ ว่าเราก็เกี่ยวกับว่านาน แต่ว่านานเนี่ยมันชื่อโรตีในโรตีชนิดของโรตีมีเยอะนานมีอะไรต่อมีอะไรที่ชื่อของกันนั้น
โรตี ชื่อมัน ชนิดมัน ไอ้โรตีที่เขาไว้โรยน้ำตาล
จำปาตี
อันนั้นโรตีอะไรโร
อันนี้ คือโรตีถ้าในอินเดียเองเนี่ยก็ไม่มีอย่างเรานะ
เอาเหรอ
ประมาณว่าเขาไม่มีมาใส่น้ำตาลไม่มีเขาไม่มีเป็นอาหารหวานนะโรตีของเขา
น้ำตาลใส่ไข่ โรตีเขาคืออาหารคาวกินกับข้าว
อาหารคาวที่ใช้แทนข้าวหรือทานประมาณกับข้าวอะไรเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าโรตีนานก็จะเป็นโรตีที่มันหนา
หนาใช่ฮะเขา จะไปนั่นในโอ่งทันโดรี่นะครับทันโดรี่คือโอ่งอ่ะ
เอ
เรียกทันโดรี่นะครับเรียกทันโดรี่นานเนี่ยก็คือ
อ โรตีเนี่ย โรตีนานเนี่ยที่จะให้ไปเนี่ยให้กินกับ
ครับผม
butter chicken
butter chicken อันนี้เป็นอาหารชั้น
บวกมัสซาร่า
มัสซาลานี่มัสซาลาอร่อยมากมัสซาลาก็มันเป็นเครื่องแกงของอินเดียโบฮราชาโบฮอร่อยมากโบฮราชา
มาเข้าทางเลย เข้าทาง
อัลลอฮฺพอจิกะนึกถึงอินเดียเลย
เออ แล้วไอ้สีแดงๆเนี่ยมัสซาร่าหรือว่าสีเหลืองๆ
จ้ะอันนี้เป็นนี่แหละไอ้กันเรื่องเหรียญนี่น่าจะเป็นไอ้ชิคอะไรนะ butter naan นะแต่ที่เป็นถ้วยเนี่ยก็คือมัสซาลานะครับมัสซาลาคือเครื่องแกงอินเดียอร่อยมากครับอ้าวมีปลานี่ด้วยนะอาจารย์
อืม โอเค อ่า ลาบปลาทับทิม
จ้ะทับทิม
ลาบนะเป็นลาบแต่ว่าใช้ปลาทับทิมแล้วก็ปลานี่ได้เป็นตัวเลยนะ
ครับ ไม่ใช่ทับทิมทอดกรอบนะ ได้ไปเลย
ราดไปเลยใช่
จ้ะราดไปเลย
290 บาท
ครับ
นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยของเขาเรียกว่า
ครับ นี่
อะไรนะ ของเรียกน้ำย่อยหรือย่อยหน่อยนะ
เรื่องน้ำย่อยยำผลไม้รวม
ใช่
นะครับแล้วก็มีเปียกปูนกะทิสดนะครับเปียกปูนกะทิสด
อ่า อันนี้บอกว่าเลยหากินยาก
ยาก
เป็นปนกะทิส่วนนี้
นี่อร่อยคุณเขาทำอร่อยมากเลยคุณเคยไปร้านเนี่ยก็ทีมงานเส้นทางจะส่งที่ไหนบ้างเอ่ย
ครับผม ก็อาจารย์ถ้าไม่ต้องไปซีเรียสมากนะ
จ้า
คือแบบบางคนอาจจะสั่งแบบ เป็นแยกเมนูก็ไม่ว่ากัน
เป็นแยกก็ได้แล้วแต่ครับผม
แต่ถ้าแบบว่าอยากจะได้แบบเขาเรียกว่าครบเซตไปเลย
ครบเซต
กินกันทั้งบ้านเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความหลากหลายบางคนชอบมัสซาร่าบางคนชอบปลาบางคนชอบหอยขม
ครับ ใช่ครับผม ครับ
ก็ครบเซต850
850 บาทนะครับมี 1,000 ทอน550
ไปซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ <laughs> ซื้อน้ำมาแจมด้วยครับผม
จะ น้ำหวานๆหน่อย
ครับผมเส้นทางจัดส่งครับอาจารย์ครับ
เส้นทางจัดส่งอาจารย์ก็ที่เราเลยครับหทัยราษฎร์ 50สหกรณ์ศรัทธาชนก็อยู่ตรงกรุงเทพ
ไทยราชครับ ที่นี่เลย ครับผม
กีฬา
ครับผมใช่ฮะ
สหกรณ์ศรัทธาชนใช่ไหม
ใช่ครับที่กรุงเทพกรีฑาตรงแถวบ้านมุงซูเขาฮะ
กรุงเทพกีฬาโน่นตรง ใช่บางอรสู
ทาเลนต์เนี่ยนะก็ทาเลนต์เนี่ยแหละ
และพัฒนาการซอย8ก็บ้านผอ.
โอ้อันนี้คลองตัน
ของตัน
คลองตันใช่ครับ
น้องจอคูขวาคูซ้ายอันนี้พี่มนตรีเลย
น้องจอคู่ขวาคู่ซ้ายก็รับส่ง ครับพี่มนตรี
จ้ะคูซ้ายคูขวานะ
ครับผมเขาจะคุมอยู่แถวนี้
ใช่ใช่ใช่ รามคำแหงลาดพร้าวบางกะปิอันนี้พอ
ครับผม
ท่าน
อ่า
ผอคอลิสใช่ไหม
อ่าใช่ท่านนะอาจจะ
ราม 53 แล้วก็รวมถึง
มีคนส่งตรงนี้ ราม 53 ลาดพร้าว
บางบุรชีตด้วยนะ
ครับอันนี้ท่านคณะกรรมการก็มาส่งเองเลยนะก็มาส่งเองเลยนะครับ
ใช่ แล้วถ้าเป็นเส้นคลองเราก็มี
เส้นคลองก็น้องมี่
17ถึง20
17 18 20เนี่ยคลองเรียงเบอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
17 18 19 20 ไล่ไปเลย
ครับผม อร่อยแหละนะครับ
แล้วแถมยังมีบ้านดอนและสุขุมวิท
โอ้ป้าดอนนี่อาจารย์นาอีม
จันอีมนะครับนวลน้อยเอกมัยเนี่ย
บัวเกสรเขารับส่ง นวลน้อยเอกมัย
หมดเลย
ครับ
โอ้โหอาจารย์
ไปถึงนู่นเลย
ทุ่งครุ
ทุ่งคุก็มีนะ
มีนะ
โอ้ยทุ่งคุนู่นเลยครับลัดไปทาง พระประแดงนะ
นู่นเลยทุ่งครุ
เลยออกไปนู่นเลยนะครับ
นะแล้วก็มีเส้นอ่อนนุชแล้วก็พญาไท
อ่อนนุชและก็พญาไทก็น่าจะเป็น
ใกล้ๆพัฒนาการแหละอ่อนนุชแถวนั้นนะ
ครับผม พี่มนตรีก็น่าจะไปทางนี้ด้วยนะครับ
ทำไมไปหลายที่
<laughs> พี่มนตรีครับทางนั้นเขาจะดูแลอยู่นะครับ
อ๋อ
นะครับโทรสั่งอาหาร 084 130 4184 ครับ 084
อืม
304184 และ 0912290092 นะครับอันนี้ก็ช่วยเหลือยาตีมนะครับเป็นอาหารชุดออนไลน์ยะซากัลลอฮุค็อยรอนพี่น้องทุกท่านหรือช่วงนี้มีข้างหน้าเนี่ยมีเบอร์ของธนาคารพี่น้องก็สามารถที่จะ
โอน
โอนได้นะครับหรือสั่งซื้อสินค้าหรือสมัครเป็นสมาชิกกับยาตีมยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับอาจารย์
ครับ คนครับผม
เจ็ดเซียนสมบูรณ์แล้วนะครับคุยกันต่อเรื่องของการยืนหยัดนะครับผมอาจารย์
จ้ะ อาจารย์มัน ในวรรคสุดท้ายของอายะที่ 31ในซูเราะห์มุฮัมมัดเนี่ย
ครับผม ครับผม
อัลลอฮ์บอกว่าวะนะบลูวัน วะนะบลูวะอัคบารอกุม
ครับ
และเราก็จะทดสอบการงานของพวกเจ้า
ครับ
อันนี้พี่น้องนะ ก็เลยต้องถามกลับมาถามพวกเรากันทั้งหลายว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ย
ครับผม ครับ
เอาเนี่ยออกไปทำงานหาเงินหาริสกีมาจุนเจือครอบครัวเนี่ย
ครับ
มีไหมงานที่เราทำอยู่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยอาจารย์
โอ้อาจารย์มันมีแหละ
มีอยู่แล้ว
ครับแต่เนื้องานนั้นๆทุกๆงานแหละครับนะฮะ
คือการที่คุณได้เจ้านายดีก็อัลฮัมดุลิลละห์เป็นริสกีของคุณเลยนะแต่มันก็ไม่ได้หมายความทุกครั้งเราจะเจอเจ้านายที่ดีเสมอไป
ใช่ ใช่ ที่เขาเข้าใจครับ
หรือคนที่เป็นลูกน้องก็จริงเหมือนกัน ปวดหัวกับลูกน้องก็มีเหมือนกัน
ก็มีครับเคย
ปวดหัวกับออเดอร์ที่สั่งไป
อืม
ก็เยอะแยะ
ครับผม
คือทุกอย่างที่เราทำงานเนี่ย
อืม
อัลลอฮ์บอกแล้วอัลลอฮ์จะทดสอบ
ครับ
ในการงานของท่านด้วยว่า
ครับถ้าคุณมีงานนะ งานก็จะทดสอบเหมือนกัน
ถูกทดสอบเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยอันนั้นน่ะ
ครับ อะไรไม่สบายสบาย
สบายใจไป
ไม่ต้องไปโดนอะไรบ้าง
นอนอยู่กับบ้าน
<laughs> ครับ
วันๆหนึ่งอันนั้นน่ะ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดคุณลงมือทำงานขึ้นมาเนี่ยออกไปทำงานจะเป็นทำงานร่วมเป็นบริษัทหรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัว
ครับชีวิต มือทำเมื่อไหร่ก็ตาม ใช่
โดนทดสอบแน่นอน
ใช่อาจารย์บางคนเนี่ยเขามักจะมองถึงความสำเร็จของคนตอนที่ประสบความสำเร็จแล้วไง แต่เขาไม่ได้มองว่าก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างผมอย่างผมจะเอ่ยชื่อบางซอแลแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่
กว่าที่จะมาเป็นฟาริดานะครับรุ่นคุณพ่อรุ่นลุงหวังนะลุงสมหวังกว่าจะไปเป็นฟาริดาเครื่องเทศฟาริดานู่นนี่นั่นทั้งหลาย
มีคาเป็ดด้วยนะ
อ๋อมีคาเฟ่ด้วยยุคหนึ่งของนั่นเลยขายพรมเนี่ย
ขายพรม
เขาเดินขายตามบ้านอาจารย์สรงตรงนั้นอ่ะเขาลุงเขาฝึกลูกๆได้ดีมากเลยโอ้ยวิ่ง พายเรือขายตามซอกตามซอกตามซอยแล้วก็เนี่ยปัจจุบันก็มีเรื่องของฟาริดานะครับที่เป็นที่ขึ้นชื่ออะไรประมาณนี้
อ๋อเมื่อก่อนระบบเมื่อก่อนเนี่ยออนไลน์ไม่มีแต่การขายนี่คือขายตรง
ไม่มีนะครับแบก ครับผม
ขายตรงก็คือมาเคาะประตูเลย
เคาะประตูครับอย่างบางสไลด์เนี่ยบางร้านเด็ดเลเราเนี่ยนะครับโอ้โหแบกขาย
มุ้งเนี่ยมาบ่อย แบกสโรงใช่ไหมขาย
แบกสรงขายตามบ้านจนกระทั่งนี่แหละมันก็กว่าที่ประสบความสำเร็จหรือคุณลุงรอมัดเราเนี่ยฮายาฟาริดาเนี่ยกว่าจะมาเป็นฟาริดาอะไรนะครับขายอินทผลัมเนี่ยโอ้ยเขาก็ลำบากนะนี่ก็โอ้คนนี้มีความโอ้นู่นนี่นั่นทั้งหลายนะจริงๆแล้วผ่านตรงนั้นนะมันต้องผ่านมาอะไรบ้าง
ผ่านงานมา ผ่านความยากลำบากมา
ใช่ครับ
คือรุ่นก่อตั้งเนี่ยมันยากล่ะ
ใช่ใช่
นะ ทั้งนี้เนี่ยตลอดชั่วชีวิตของคนเรานั้นคือสนามแห่งการทดสอบอันหลากหลาย
ครับผม ใช่ฮะ ใช่
ซึ่งมนุษย์แต่ละคนเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบเหล่านั้นในลักษณะที่แตกต่างกันไป
ครับผม ครับผม
กำลังจะบอกว่าบททดสอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอาจารย์
ใช่ ไม่มีใครผ่านอนุบาลปุ๊บเข้าปตรี
ใช่ไหม ไม่มี
<laughs> มันต้องผ่านอันนี้อนุบาลก็ยังสอบเลยนะ
บาง คนถูกทดสอบเรื่องงาน
ใช่ฮะ
บางคนถูกทดสอบเรื่องครอบครัวอาจารย์
โอ้โหอันนี้
<laughs> ทำไม
ใจจะขาด <laughs> นะเอ้ามันจริงแล้ว
ดูแล้วอาการออก
ใช่ <laughs> คือเรื่องครอบครัวเนี่ยถ้ามองมันมองบวกๆก็สนุกนะมันต้องมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวคือคนอยู่ด้วยกันนะอาจารย์ผมว่านะ
ใช่
มันก็ธรรมดา นะครับแต่ว่าขายง้อก่อนดีนะ
คือผมบอกเลยนะว่าสำคัญที่สุดคือรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
ใช่
อะไรที่บกพร่องในหน้าที่ค่อยเป็นการ
จะ ครับ
เรียกร้อง
อืมครับผม
แต่อะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่
อืม
ก็อย่าไปเรียกร้องมัน
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ <laughs> เข้าใจไหม
<laughs> คือรู้
รู้หน้าที่ของเรา
หน้าที่แล้วก็รู้
ปฏิบัติงานในขอบข่ายของหน้าที่ของเราจบ
ครับผม
คุณเป็นแม่บ้าน หน้าที่ของคุณอะไรบ้างดูแลลูกดูแลบ้านดูอะไร
หน้าที่คุณคืออะไรใช่ไหม ครับ ครับผม
คนเป็นพ่อบ้านก็ออกไปหาริสกีมา
ใช่เรื่องของอารมณ์เนี่ยมันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับ
เหนื่อยกันทั้งคู่แหละแล้วก็บูชาเนี่ยอย่าไปบอก
อืม
โอ้เมียฉันอยู่บ้านเฉย
ไม่ได้มันเป็นดูถูกไหม
ๆคือผมมองว่าเป็นการพูดที่แบบโกหกทำไมอ่ะ
อืม
มีเหรอภรรยาอยู่บ้านเฉยๆเยอะ
เออใช่ใช่ ไม่หรอกงานในบ้านของผู้หญิงก็เยอะนะ ซักผ้ารีดผ้า
หัวฟูอ่ะ
ใช่ ดูแลลูกดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลทุกอย่าง
บางทีเหนื่อยกว่าเราอีก
เหนื่อยนะมันเป็นงานที่
โอ้ยเนี่ยฉันคือเวลาพูดเอาดีเข้าตัวเองไงโอ้ยเนี่ยฉันเนี่ยทำงานแต่เช้าเย็นๆโอ้ยเหนื่อย
หลับไม่ได้ไง อืม
แล้วก็เมียบางทำไงทำอะไรล่ะอ๋ออยู่บ้านเฉยๆ
อยู่บ้านเฉยๆ
ดูมันพูด
<laughs> จริงก็ไม่เฉยนะ
แล้วก็ไอ้ เสื้อผ้าที่แกใส่มาเนี่ย
นั่นแหละ
ซักเองเหรอ
โอ้อาจารย์ก็แวะไปที่ท่านอุมัรเนี่ย แวะไปหาท่านอุมัรใช่ไหม
<laughs> ใช่
อาจารย์เล่าดีกว่าอาจารย์ <laughs> ท่านอุมัรเป็นไง
ตรงไหนนะอาจารย์เรื่องอะไรนะ
ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบอ่ะใช่ไหมโอ้โหข้างนอกมีคนโอ้โหราชสีห์เลยนะท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยซอฮาบะห์นบีเนี่ย
อ๋อ ก็ดูแล ถือท่านอาลีด้วยคนหนึ่งนะ
ใช่ใช่
ไปจ่ายตลาดเอง
ครับผม
ท่านอุมัรเองก็พอเข้าบ้านเนี่ยท่านก็ดูแลช่วยเหลืองานบ้านท่านนบีของเราก็ช่วยเหลืองานบ้านชุนบ้าน
อืม อืม
ไม่ใช่ชุนบ้านโทษทีชุนเสื้อผ้า
ครับผม
ชุนบ้าน ชุนเสื้อผ้า
ครับ
คือเวลาเข้าบ้านแล้วเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เราจะรู้สึกว่าได้พักผ่อน
อืม ใช่ ใช่ฮะ
อย่าให้บ้านเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งการ รู้สึกว่ามันร้อนอ่ะ
เป็นสนาม <laughs> เป็นสมรภูมิ
เป็นสมรภูมิ
จะรบอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อย่า ให้บ้านเป็นต้องมาได้แบบมาฟาดงวงฟาดงาไม่ใช่
ใช่แบบนะ
นะ ให้บ้านเป็นที่สงบ
ครับผม
เป็นที่พักผ่อน
ครับรู้จัก
นะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเพราะ
จัดวางอารมณ์บ้าง
อยากที่จะปล่อยเขาเรียกพักผ่อนบ้านนะพอกลับบ้านแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยก็
อืมคือบ้าน
มานอนมาพักผ่อน
คือข้างนอกเนี่ยแบกปูนแบกหินเป็นร้อยๆโลได้นะผู้ชายอ่ะแต่เข้าบ้านเนี่ยบางที
โอ้นี่แบกไว้ไอ้ที่แบกยากคือแบกความ
อืม
<laughs> แบกอารมณ์เนี่ย
ใช่ ท่านอุมัรเองเนี่ยที่ อย่างที่อาจารย์อับดุลที่ไปนำเรียนคุณผู้ชมครับเอาเหรอมีชายคนหนึ่งใช่ไหมมาหาท่านอุมัรมันก็เรื่องนี้แหละเรื่องในครอบครัวนี่แหละ
อ่า อืม ยังไงครับอาจารย์
มันมีนู่นนี่นั่นทั้งหลายก็จะมาฟ้องท่านอุมัรโอ้ยภรรยาจะเนี่ยมันบ่นอะไรต่ออะไรนักหนาไม่รู้
อืม
มาจะเข้าบ้านท่านอุมัรได้ยินเสียง อ้าวไม่ใช่เสียงท่านอุมัรนี่
เสียงใคร
เสียงภรรยา
อ๋อ
ท่านอุมัรทำไงมัดนั่งก้มหน้ายิ้มนั่งก้มหน้า
อ๋ออ๋อโอ้ภรรยา เสียงดังเหมือนกันนะ
ภรรยาท่านอุมัรเนี่ยเสียงดังจะบ่นในเรื่องอะไรต่อมีอะไรในบ้อมครอบครัวชายคนนั้นบอกกลับบ้านดีกว่า
อืม
โหมันเหมือนเราเลยยิ่งกว่าเราอีกมั้ง อีกวันหนึ่งท่านอุมัรก็เห็นหลังไวๆเอ้าทำไมวันนั้นนู่นนี่นั่นทั้งหลาย
เออ ทำไมรีบกลับจังอะไรล่ะ
ก็จะปรึกษาท่านอุมัรแหละเรื่องนี้แหละโอ้โหมาเจอท่านอุมัรนี่หนักกว่าฉันอีกไม่เอาดีกว่ากลับบ้าน
เรื่องนี้แหละ
ท่านอุมัรก็บอกแหมก็ยอมเพราะว่าเสื้อผ้าที่ฉันใส่เธอก็ซักให้อาหารการกินเธอก็ทำให้ฉัน
อ่า ใช่ เธอกับคนดูแลทั้งนั้นแหละลูกฉันเขาแกก็ดูแลเธอก็ดูแล
ใช่
งั้นจะบ่นในบ้างก็ให้เขาบ่นไปเถอะ
ก็ยอมเอาเป็นการปรับอารมณ์อะไรเนี่ยต้องดู
ใช่ ผู้ชายก็นิ่งเขาไว้นิ่งเขาไว้
เหมือน นิ่ง
นิ่งๆเขาไว้
นิ่ง ครับไม่ใช่นิ่งตบแมว ก็ต้องการปรับอารมณ์นะแล้วคุยกันแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวจะต้องอดทนเรื่องของการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ครับผมอาจารย์
ใช่ก็ถูกทดสอบหมดแหละครับ นะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยจะต้องเผชิญกับบททดสอบที่มีความหลากหลายและก็แตกต่างกันไปบางคนเนี่ย
ครับ ครับผม
เคารพสักการะอัลลอฮ์นะด้วยกับความเคลือบแคลงไม่มั่นใจเมื่อประสบกับสิ่งที่ดีเขาจะรู้สึกอุ่นใจอาจารย์
อืม อืม
แต่เมื่อใดที่ประสบกับบททดสอบความวุ่นวายเขาก็จะหันเหกลับไปสู่การปฏิเสธศรัทธาดังเดิม
อืมใจอยู่นิ่ง
อันนี้จะเห็นตัวอย่างที่พบเจอบ่อยก็คือบรรดามุอัลลัฟทั้งหลายที่
ๆอืม อืม
รับอิสลามมาแล้วหลังจากนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้
ครับผม คือรอบข้างเขา
เอาไม่ใช่รอบข้างด้วยอาจารย์คือพอเขารับอิสลามปั๊บเนี่ยคนที่พาเข้ามารู้จักไหม
อืม อืม อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คือเป็นคนที่คอยแนะนำแล้วก็มาเป็นคู่ชีวิตเขา
อ๋อ อ๋อเรียกก็จอกอะไรก็สามีกัน
สามีเขานั่นแหละ
<laughs> สามีเป็นบังมุสลิมเราเนี่ย
นะหรือจะเป็นตัวของ ผู้หญิงก็ได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าใครพากันมานั่นน่ะ
อ่า ครับผม <laughs> อันเนี้ย
สุดท้ายก็มาเรียนหนังสือกันมาอะไรกัน
อืม
แล้ววันหนึ่ง โอ้โหไปเรียนเนี่ยอาจารย์
อืม
มุสลิมหนึ่งต้องละหมาดตรงเวลา
ครับผม
ห้าเวลาเป็นคนพูดจาสุภาพเรียบร้อยไม่โกรธอยู่เป็นคนรักษาความสะอาด
อืม อืม คือสวรรค์เลยอะ
โอ้โหฟังแล้วเนี่ยในหนังสือเนี่ยแม่
มีความสุขมากเลย อืม
ฉันมีความสุขแล้ว
โอ้ฉันได้ตัวบังฉันสุดยอดแล้ว
ไอ้บางฉันนี่สุดยอดเลยไม่กินเหล้าเมายาบุหรี่ก็ไม่มี
ไม่เอาไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่มีเลยนะละหมาดดูแลครอบครัวทำงาน
ครับ ครับ
พอแต่ง
ผมมาดูรายละเอียดลงลึกไอ้ตอนบทนำน่ะดี
ดูว่าดีดีดี บทนำดีมากเลย
มุกัดดิมะห์ดีมาก
ดีมากดีมากพอใช้ชีวิตจริง
ครับผม อ่า
โอ้ละหมาดก็ไม่เอา
อื ม
<laughs> ความสะอาดก็ไม่มี
อืม
หน้าที่รับผิดชอบก็ไม่ทำ
อืมครับพอถึงอารัมภบทเนี่ยพอได้อยู่
พอมาถึงหน้าจริงเปิดหน้ากลางปุ๊บไม่เจอเลย
โอ้ อืมครับเจอบทสรุปแล้ว
<laughs> สรุปแล้ว
<chuckles> ไปเจอบทสรุปของหนังสือไม่เอาแล้ว
ผิดหวัง ผิดหวังนี่อะไรกันเนี่ย
อืม ครับผม
อิสลามสอนดีทำไมคน
อืม
เป็นแบบนี้ล่ะ
อืมก็อย่ามาว่าฉันนะฉันเป็นมุสลิมมาก่อนฉันเป็นมุสลิมแต่เกิดอ้าว
อ๋อฉันนี่ยอมานี่ฝังอยู่กูโบนี่นะ
นี่ <chuckles>
<laughs>
เออประมาณนั้น
บางคนประมาณนั้น
ครับผม
โอ้โหคราวนี้ผิดหวังอาจารย์อีมานของเธอเนี่ยยังอะไร
อืม ครับผม ยังแคลงคือความรู้สึก
ไม่มั่นคง
ยังไม่มั่นคงนั่นแหละโดยประมาณนั้นเพราะคาดหวังกับคนคาดหวังกับคนไว้เยอะ
ยังอ่อนไหวอยู่ ใช่การคาดหวังกับคนที่จะมาประคับประคองไปเจอแบบนี้เท่านั้นแหละหลุดโลกเลย
ใช่ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
มีเรื่องหนึ่งที่เคยได้ฟังมาอาจารย์
ครับผม ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ครับ
มา รับอิสลาม
ครับผม
นะรับอิสลามแล้วก็วางมองอิสลามเนี่ยสวยงามมาก
อืม
แล้วก็มาเจอกับคนมุสลิม
ครับผม
ต้องแยกกันนะพี่น้อง
เจอ
ศาสนาเนี่ยไม่มีผิด
ครับ
ศาสนาเนี่ยสูงส่ง
ครับ
และไม่มีศาสนาไหนจะเทียบเทียมอิสลามได้นี่อิสลามบอกว่างั้นนะ
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าอย่าไปดูคนคนเนี่ยมันมีหลายแบบ
แต่มันไม่เห็น แต่บางคนขับรถนั่นแหละประมาณนั้นนะกฎจราจรก็มีอยู่
ขับดีก็มี
<chuckles> ขับไม่ดีก็ไปโทษจราจรไม่ได้นะโทษอืมครับผม
<laughs> คนน่ะ มันมีทุกหมดแหละมันจะนั่น คราวนี้ พอรับอิสลามมาปุ๊บแล้วก็
ครับผม
ถูกกระทำ หยามเกียรติทางด้านหัวใจ
อืม
คือไม่ซื่อสัตย์ด้วยแล้วก็อะไรด้วยหลายอย่าง
ครับผม ครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ย วันที่แย่สุดๆเนี่ย คือสมัยก่อนอาจารย์คนที่ไม่เป็นมุสลิมอ่ะเวลาที่เขาวิธีการระบายของเขาคืออะไรอาจารย์
อืมครับ
เที่ยวผับเที่ยวบาร์ถูกป่ะ
ใช่ก็ใช้ชีวิตไป
ใช้ชีวิตไป
รีแลกซ์บ้าง <chuckles>
บางทีอาจจะมีแอลกอฮอล์ว่าไปอันนี้คนไม่ใช่มุสลิมนะ
ใช่ ครับผม
ที่เวลาเขาแบบเครียดมาเขาก็
เครียดก็กิน
กินไป
ไม่เครียดก็กินว่าไป
ประมาณนั้น
ครับผม
คราวนี้คนเนี่ยมารับอิสลามรู้แล้วแหละว่ามันห้าม
ครับ
แต่เหมือนกับผู้รอบข้างเนี่ย
อืม
มันไม่มีอะไร
ครับผม
ก็เลยไปนั่งในสถานที่บันเทิง
ครับ
แต่ไปเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะไป
กินไปดื่ม
อะไรนะไปกินไปดื่มนะ
เอาบรรยากาศ
เอาแค่บรรยากาศ
ครับผม
เอาแค่บรรยากาศแล้วก็นั่งคนเดียว
ครับผม
มีผู้ชายมาจีบ
อืมโอ้โฮเตลิดเลยนะประมาณนั้นนะ
มีผู้ชายมาจีบ
อืม
ก็ปรากฏว่าเขาก็รำคาญนะคือบางคนต้องการเขาเรียกว่า
ขอมุมสงบ
สงบ
มีมุมส่วนตัว
แต่ว่าไอ้ที่ไม่ค่อยสงบ
แต่ว่าสถานที่มันอะโคจร
มันอังโคจร
<chuckles>
ไอ้คนมันก็ไปไง
ครับผม ครับ
ไปถามผู้หญิงคนหน้าตาดีเนี่ย
เป็นยังไงนู่นนี่นั่น
มีอะไรผม
มคือจะมาแหละ
take care ผมไหมให้ผม take care ไหมชนแก้วกันไหมอะไรไหมเต้นกับผมไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมครับ ครับผม
ผู้หญิงคนนี้ก็ปฏิเสธก็ไปไปไกลๆอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่สนใจไอ้นี่ก็ตื้ออีก
อืม ครับครับ อือฮึ
แล้วเขาก็เลยหลุดไปไงบอกว่า
อืม
อย่ามายุ่งกับฉันฉันเป็นมุสลิมไม่ยุ่งกับเธอหรอก
อ้าวมุสลิม
เขาพูดไป
อื
เออ
แล้วก็
<laughs> เขาก็พูดว่ามุสลิม
ไอ้บางไอ้คนนั้นเขา บางคนพี่คนนั้นก็ว่าไง
เออเขาก็พูดมาเขาก็บอกว่าเอ้า เธอเป็นมุสลิมเหรอ
ฉันเนี่ย
เออฉันก็เป็นเหมือนกัน
ฉันว่าโอ้ยฉันก็เป็นมุสลิมเหมือนกันโอ้โหแต่นี้เป็น
เออ เออ เป็นเรื่องเลยนี่ก็เป็นเหมือนกัน
โอ้โห ครับผมแล้ว
เขาเรียกว่าไปเจอที่เดียวกัน
อืม
แล้วก็ไอ้นั่นก็เขาก็พยายาม จะ
จะจีบ
สานสัมพันธ์นะ
จะนู่นนี่นั่นจะนะครับผม
ก็ว่าไป แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวถ้าเธอเป็นมุสลิมที่ดีจริงเธอจะมาอยู่ที่นี่เหรอ
อืม
เท่านั้นแหละเดินออกเลย
อืม
คือเหมือนกับถูกว่านั่นแหละนะ
ครับ
ว่าเฮ้ยพอบอกเป็นมุสลิมอย่ามายุ่งกับฉันนะแต่ว่าในบรรยากาศมันไม่เหมาะกับคนเป็นมุสลิมอยู่ตรงนั้นไงแต่ที่เขาพูดว่าเป็นมุสลิมคืออย่ามายุ่งกับฉัน
อืม ใช่ อืม
ประมาณนั้น
ผู้ชายก็บอกว่าเอ้า
ถ้าแกเป็นมุสลิมแล้วทำไมแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงล่ะถ้าเป็นถ้าไม่ให้คนมาจีบอะแกมาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่อยู่ในสุเหร่าล่ะใครจะมาจีบเธ
อืม เออ
อ สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ได้สติเดินออกมาเลย
นี่ไงโอ้โหมันเป็นแล้วเลยนะบางทีในที่ไม่ดีมันอาจจะมีอะไรถ้าเราคิดได้ถ้าเป็นข้อคิดนะครับ
ใช่ใช่ใช่เขาก็เดินออกมาเลยแล้วก็
ตกลงบางคนนั้นไปไหนไม่รู้
ไอ้นั่นเขาก็เมาต่อเนี่ย
<laughs> เออแต่มันจะให้ทิ้งข้อคิดไว้ให้นะทิ้งข้อคิดไว้ให้
เออ ก็บอกถ้าเป็นมุสลิมที่ดีจะมาอยู่ที่นี่ทำไม
อืม
ไปเลยผู้หญิงคนนี้ออกไปเลยได้สติเลยบอกแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ทำไม
บอก อืมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนแปลงปรับปรุงดีกว่าอืม
เปลี่ยนแปลงเลยแล้วสุดท้ายก็อัลลอฮ์ก็ประทานสิ่งที่ดีให้กับเธอ
อืมครับ มันเหมือนก็เคยคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับที่รับอิสลามนะก็เจอลักษณะแบบนี้แหละอาจารย์แต่ตีแต่งแต่ไปตั้งใจจะมาเรียนหนังสือนะอะไรประมาณเรียนที่สันติชนเขาจะเปิดนะมีรับอิสลามเป็นหมื่นคนแล้วนะที่นั่นนะครับอาจารย์ประชมมีกซันดรสุไลมานบุญชมเนี่ยเขาดูแลกันอยู่ตรงนั้น
นะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งใจคือบ้านที่เขาบอกเอามาเรียนหนังสือนะจะได้เป็นมุสลิมแต่บางไม่มาบางขับมอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วกลับบ้าน <laughs> บางขับมอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วกลับบ้านเดี๋ยวมารับนะเธอเดี๋ยวมารับอะไรประมาณนี้ตอนหลังมาไม่เอาละ เกียรตั้งใจจะแต่งกับ บางมุสลิมที่
ดูสภาพแล้ว น่าจะพาไปไม่รอด
ความไม่รอดแต่ด้วยกับอิหม่านด้วยกับการที่จะได้รับรู้อิสลาม
ก็ศรัทธาจริง
ศรัทธาจริงตอนหลังมาก็บอกว่าบางบอกว่าไม่ละตอนนี้ฉันจะไม่ได้แต่งกับคุณฉันไม่สนใจ ถ้าฉันจะไม่แต่งกับคุณแต่ฉันมีอัลลอฮ์ แต่ไม่สนใจคุณละ
อืม
เพราะว่าฉันเดินดูแล้วไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้
อืม อืม
นั่นคือศรัทธาจริงศรัทธาว่าสิ่งที่หวังตอนแรก อย่างนั้น
อืมคือข้อดีก็คือพามา
ครับผม พามาดังได้
อันนี้ได้เครดิตข้อดีแต่พามาแล้วไม่ถึงฝั่งเนี่ย
เครดิตหน่อย มาได้เครดิตครับ ครับ
อันนี้ก็ไม่ดี
บอกถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งกับคุณนะ
อืม
ไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตคุณก็ทำได้ฉันไม่เป็นไรเพราะฉันมีอัลลอฮ์
เพราะฉันมีศาสนาฉันมีอัลลอฮ์อยู่
ครับบาง
จบเลย
คนนั้นก็ตหลังไม่รับแล้วไปไหนก็ไม่
เริ่มไม่ค่อยเข้า
หายไปเลย ครับผม นี่แหละบางทีแล้วบรรยากาศบางทีการได้สิ่งที่อาจารย์นำเรียนกับโอ้โหเนี่ย
ควบคุมไม่ได้ละ
ได้สติมีสติแล้วก็คิดและใคร่ครวญอัลลอฮ์จะประทานฮิดายะห์ให้
แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจารย์นะเดี๋ยวเราจะปิดละก็คือเวลามันจะหมดแล้วนะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาเนี่ยบางครั้ง
ครับ
ในชีวิตอาจจะประสบกับความลำบากทั้งชีวิตเลยนะอาจารย์
ใช่
เหนื่อยยันตายพูดง่ายๆ
ใช่
เหนื่อยยันตายบางคนก็แย่ยันตายเจ็บป่วยยันตายบางคนถูกทดสอบด้วยครอบครัวยันตายเลย
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีคำอยู่อันนึงก็คือปลายทางรออยู่
อืมครับใช่
ในกุรอานบอกว่าวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนบั้นปลายย่อมเป็นของผู้ที่ยำเกรงทั้งหลาย
อัลลอฮ์ อืมรางวัลมันยิ่งใหญ่
เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือโลกหน้า
ครับ ใช่ฮะ
โลกนี้จะถูกทดสอบยังไงก็แล้วแต่จะดูคนดูถูกเหยียดหยามอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่
อดทน
เราอดทน
ครับ
กับบททดสอบและเราไปรับรางวัลที่บั้นปลายชีวิตของเราก็คือสุดท้ายของเราก็คือโลกหน้า
อัจรุนมินัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นทรง
ใช่
ตอบแทนให้อย่าง
บางคนอดทนอัลลอฮ์ให้เห็นผลในดุนยาเลย
บั้นปลาย ครับผม
ดีขึ้นทำด้วยละเศรษฐ
ทำอยู่แล้วเลย
ครอบครัวมีเงินมีฐานะแต่บางคนก็แย่อย่างนั้นแหละ
อืมครับ
แต่สุดท้ายก็คือดูที่ปลายทางของเรา
ใช่
ว่าเรานั้นเป็นบุคคลในสภาพที่เป็นมุมินหรือไม่วันที่อาญัลมาถึง
ใช่ ใช่นั่นแหละทดสอบตรงนั้น
ทดสอบตรงนั้นด้วยนะครับหมดเวลาครับท่าน
นะครับ มาชาอัลลอฮ์ครับ บางธรรมนูญบอกที่บ้านน้ำท่วมไหมครับน้ำท่วมจ้ะนะครับที่บางบัวทองตอนนี้ดีมากแล้วครับดีขึ้นแล้วครับบางธรรมนูญพงเพนและใครหลายๆคนนะครับเอาเรื่องจากลาไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ตักฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้ะ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.